สวัสดีครับ พบกับผมแจ๊ะเสือใบ ในรายการทุ่งหล่อสเตชันกันอีกเช่นเคยนะครับ ทาง JNTV ที่นี่ที่เดียว วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของโรงพยาบาลกันบ้างนะครับ ก็หลายครั้งหลายหนนะที่คนไข้ในโรงพยาบาลเนี่ยหรือว่าผู้ป่วยญาติของผู้ป่วยเนี่ยนะเขาก็มีการถ่ายคลิปบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ในสถานพยาบาล เพราะว่าไม่พอใจการปฏิบัติของบุคลากรเหล่านั้นนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการกระทำเช่นนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันผิดกฎหมาย จะเป็นยังไงวันนี้เรามีบทความจากสปริงนิวมาเล่าสู่กันฟังกันนะครับ ในเรื่องของถ่ายรูปคลิปในโรงพยาบาลผิดกฎหมายนะจะบอกให้ครับ เป็นการขอความร่วมมือ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ประกาศให้ผู้ใช้บริการบุคคลที่เกี่ยวข้องรับทราบ เนื่องจากมีปัญหาการละเมิดสิทธิเกิดขึ้นภายในพื้นที่ โดยมีข้อความระบุว่าด้วยมีบุคคลภายนอกถ่ายภาพสถานที่ ผู้ป่วย แพทย์ พยาบาล และบุคลากรของโรงพยาบาลจุฬานำไปเผยแพร่ตามช่องทางสื่อในรูปแบบต่างๆ โดยไม่ได้รับอนุญาต ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล และบางครั้งส่งผลให้เกิดความเสื่อมเสียต่อโรงพยาบาล จึงขอห้ามไม่ให้บุคคล หรือหน่วยงานใดถ่ายภาพ หรือนำภาพที่เกี่ยวข้องตามแจ้งไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืน โรงพยาบาลจะดำเนินการตามระเบียบอย่างเคร่งครัดทำให้เข้าใจว่าเป็นการทำผิดกฎหมายจากพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2550 ตามมาตรา 7 ระบุไว้ว่า ข้อมูลสุขภาพของบุคคลเป็นความลับส่วนบุคคล ผู้ใดจะนำไปเปิดเผยที่น่าจะทำให้บุคคลนั้นเสียหายไม่ได้ หากมีการกระทำโดยนำภาพข้อมูลไปเผยแพร่ผ่านสังคมออนไลน์ ยังถือว่าผิดกฎหมายพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช 2550 ใน 2 มาตราด้วย มาตรา 14 นำเข้าส่งต่อข้อมูลที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น จำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 พ่วงทั้งคนโพสต์และคนแชร์ โอยโยโย มาตรา 16 เผยแพร่ภาพตัดต่อเปลี่ยนแปลงที่เป็นภาพบุคคลอื่น ที่จะทำให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง ได้รับความอับอาย จำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 ถ้าถ่ายรูปในโรงพยาบาลทุกกรณีถือว่าผิดกฎข้อห้ามโรงพยาบาล ถ้าถ่ายติดผู้ป่วยถือว่าผิดกฎหมาย ละเมิดสิทธิผู้ป่วย ถ้าถ่ายติดเจ้าหน้าที่ไม่เป็นไร แต่นำเผยแพร่โทษทั้งจำทั้งปรับ ก็ จะเห็นได้ว่าการถ่ายคลิปวิดีโอในสถานพยาบาลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อย่าหาทำนะครับ แม้ว่าบุคลากรทางการแพทย์ อาจจะทำผิดก็จริง รายการ ทุ่งหล่อสเตชันของผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ